พี่บอกกับกระหม่อมฉัน ว่าเสด็จพี่เนี่ยให้กระหม่อมฉันบอกกับพระพี่นางรัญญาว่ามาทำธุระในเมืองรวบหัวรวบหาง7 วันจะกลับ แต่นี่เวลามันผ่านมาเป็นเดือนแล้ว เสด็จพี่ยังไม่กลับไปหาพระพี่นางรัญญาเลย และเสด็จพี่คิดว่าพระพี่นางรัญญาจะรู้สึกยังไงล่ะพี่ยะค่ะ
สอนสิงห์ พี่ออกไปไม่ได้จริงๆถูกเสด็จพ่อเสด็จแม่กักกันบริเวณเอาไว้แต่พี่อยากพบนางแล้วเจ้าเจอนางบ้างหรือเปล่า
เสด็จพี่รู้ไหม ว่ากระหม่อมฉันน่ะบอกความจริงกับพระพิดารัญญา ว่าเสด็จพี่เข้ามาแต่งงานในวังหลวง
ฮะ เจ้าบอกอรัญญาไปแล้ว
ใช่ไหมยะค่ะ
ตัวนางเป็นยังไงอะ อรัญญา
พระพิดารัญญาเสียใจจนขาดสติ วิ่งหนีจากกระหม่อมฉันไป ด้วยความเป็นห่วง กระหม่อมฉันและทุกคน จึงรีบวิ่งตามไป
นางหนีไป
ใช้เวลาอยู่วัดอยู่หลายวันจนกว่าจะได้พบกับพระพี่นางอรัญญา จนสุดท้าย
สอนสิงห์
กระหม่อมฉันก็ตามพระพี่นางอรัญญาจนเจอแต่ว่า
เดี๋ยวแล้วนางอยู่ที่ไหนบอกพี่พี่จะไปรับนางมาเดี๋ยวนี้ อยู่ที่ไหนบอกพี่มา
กระหม่อมฉันพบพระพี่นางอรัญญา ในร่างของม้าขาวตัวนี้นะพระยาค่ะเสด็จพี่ พระพี่นางอรัญญากลับกลายร่างเป็นม้าขาวพระยาค่ะ
อรัญญาคือมา อรัญญา อรัญญา เดี๋ยว อรัญญาเป็นม้าจริงๆหรือเปล่า
นี่เขาเป็น <laughs> จริง
ทำไม ทำไมอ่ะ หนูได้รางวัลด้วยลิเกสวยๆไม่ให้ให้ลิเกสกปรก
พาดูดิเมียกูดูไลฟ์สดอยู่ปะ เขาเป็นเมียจริงๆ
อรัญญา
ใช่
แล้วจะคุยรู้เรื่องเหรอ
ชื่อรัญญาใช่ไหมจ๊ะ ผัวเธอหนีเธอไปใช่ไหม เขาหลงผิดเหรอ เขาหลงทางเหรอ โอ๊ย
โดนฝนไงโดนฝน
เขาหลงผิดเขาหลงทางแล้วเขาหลงอะไรอ่ะ เป็นหลงอะไรผิดประเภทอีกแล้ว
จะเป็นสำเนียงม้ามันน่ะ
อ๋อสำเนียงมา
อรัญญา ดูหน้าเบลสิน่ะ ดูสิพักนี้ดูหน้าตอบตอบ คิ้วตกขอบตาดำเลย เบลอ่ะแพ้อะไรแพ้ยา แพ้สองคนเมื่อกี้ เบลแพ้อะไรอ่ะ ใช่เปล่า
เดี๋ยวก็ชินเองจ้ะ อะไรเดี๋ยวแผลมั่วซั่วไปหมดเลย
อรัญญาแล้วอรัญญาจะกลับกลายร่างเป็นคนได้ยังไงอ่ะ
รอด
มีใครจะช่วยอรัญญาได้
เจ้าพี่ ช่วยหม่อมฉันด้วยเพคะ
แสงโสม
ช่วยหม่อมฉันด้วยเพคะ
ไปถูกอะไรมา
หม่อมฉันถูกไอ้ม้าป่าผีสิงมันทำร้ายหม่อมฉันมาเพคะ มันน่ากลัวนะเพคะ
เดี๋ยว มาทำร้ายเจ้า
ใช่เพคะ
เดี๋ยวพี่จัดการให้
ช่วยหม่อมฉันด้วย
แล้ว คนที่มาช่วยอรัญญาจะมีหรือเปล่า
รอสักครู่พะยะค่ะอีกไม่นาน ก็จะมีคนมาช่วยเหลือพระพี่นางรัญญา
ช่วย
จะรอก่อนเดี๋ยวพี่จัดการให้
เราจะได้พิสูจน์กัน
จัดการเรื่องนี้หม่อมฉันด้วย
ว่าพระพี่นางรัญญาใช่ม้าขาวตัวนี้จริงหรือเปล่า
แล้วเขาจะมาถึงตอนไหนเนี่ย
ก็น่าจะไม่นานหรอกพะยะค่ะ
ช่วยหม่อมฉันนะเพคะหม่อมฉันเจ็บไปหมดแล้วเพคะ
เดี๋ยวพี่จัดการให้
โอ๊ยเธอ
มาเธออะไรไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย
เอาเป็นคู่แต่งงานอะ
รูปร่าง
เดี๋ยวรอบุคคลสำคัญมาที่นี่ก่อน
ไม่ต้องกลัวเลย
ใครเพคะ
พี่มีเรื่องจะบอกเจ้า
โอ้ยเจ็บไปหมด
ถวายบังคมไม่มาเข้าฝ่าบาท
เฮ้ยใครเนี่ย ใครเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ชีวิตกู
บ่นอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ใครอ่ะ
นี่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 
เป็นตัวอะไร
เป็นตัวคน
คนอะไรสภาพแบบนี้
ได้มาหรือเปล่า พานทองอ่ะ ได้มาหรือเปล่า
นี่ไง ต่อยบ้า
นี่เหรอคนที่จะมาช่วยอรัญญา
ใช่พานทองแท้เปล่า
พ่อน้องแม่ก่ะ
เฮ้ย
อ๋อลูกของใคร
มียันด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ย มันเข้ามาใกล้จะ
หมาก็มีหนูก็มีนะ
ใช่ม้าที่ไหนล่ะ
มี
หนูจะมาช่วยนะเนี่ยต้องเอาเลือดจากทรวงอกของเมียน้อยเพชรมะค่าฝาบาท
เลือกเมียน้อยแล้วไปช่วยอรัญญา
ใช่
ช่วยได้นะ
ได้
จัดการสิ
ช่วยผมฉันด้วยเพคะ
ลุกขึ้นมาอยู่ตรงนี้
โกทำไมเนี่ยเจ้าบ้านตื่น
เจ้าพี่ จัดการไอ้หมาป่าผีสิงตัวนี้ก่อนโอ๊ย
โอ้
อ้าว แม่โดนตะปูเหรอ
ทุกคนเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าอะไร
แสงโสม
แสงโสม
เจ้าพี่ใครเนี่ย
หัวเราะทำไม
อ๋อ จริงๆแล้วก็โดนผู้หญิงคนนี้หลอกไง
ใครหลอก
อะไรเธอพูดอะไร
ผู้หญิงคนนี้
จะหลอกได้ไงไม่ใช่ผี
เป็น ตลกนักเลยชะลา
เธอพูดอะไรเดี๋ยวฉันไม่รู้เรื่องเลย
เลิกพูด
โอ๊ย
ทุกคนเจอผู้หญิงคนนี้หลอกเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแสงโสมตัวปลอม
จริงเหรอเนี่ย
นี่จะบ้าเหรอ
จริง ลงไปข้างล่าง
ฉันเป็นแสงสองตัวจริง เธอพูดอะไรเนี่ยฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไปคุ ยข้างล่างเดี๋ยวถีบด้วย
จะบ้าเหรอพี่
เก่งซะด้วย
นี่นะผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะมันฉันไม่รู้จักเลยแล้วพาเข้ามาที่นี่เนี่ย
พี่ก็ไม่รู้
พูดอะไร พูดอะไร
ทำไม
ทำไมครับมึงตัวเตี้ยกูนะ ฮะมึง
โอ้
พี่
เสียเปรียบนะ
เล่นเก่งด้วย
มึงเอาอะไรวัดเด้อ
เดี๋ยว
ฮะ
ฉัน
มึง
เราบวกได้อยู่แล้วเนี่ยสูสีมาก
แน่นอน
ไปปะ เลิก
เดี๋ยว
นี่
โทษนะ
เลิกพูด
ใช่ยาสีฟันอะไรเนี่ย
ดอกบัวขี้
เฮ้ยเขามีแต่คู่
เฮ้ย ตัวคู่
เดี๋ยวโทษที
ทำไม
อันนี้อะไรอ่ะเขา อุมาโลมอะไรเนี่ย นู่นเขามีแล้วทำไมเรามีเนี่ยเขาเป็นตัวอะไรเนี่ย
อ้าวกูเป็นคู่แฝดม้ามึงเห็นด้วย หน้ากูเหมือนม้าอย่างกระแกะกระแพะ
เฮ้ย
แพ้กับแกะ
ฉันไม่มีเวลามา
นี่พระพี่นางมองหน้าหม่อมฉันให้ดี
ฉันไม่รู้จักใคร
หม่อมฉันคือใครจำได้ไหม
ฉันจำไม่ได้ ทางที่ดีนะออกไปจากที่นี่ซะฉันไม่อยากให้หน้าโอ๊ย
ถ้าพระพี่นางจำไม่ได้หม่อมฉันจะบอกให้รู้
เครื่องอะไรวะเนี่ย
ช่วยได้ไหมเนี่ย
คนที่ยืนตรงหน้าพระพี่นางอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวก่อน
หม่อมฉันก็คือ แสงโสมไปไหมคะจำได้ไหม
สภาพนี้
ทุเรศ บ้า ฉันนี่แหละแสงโสมตัวจริงเธออย่ามาพูดจาไพร่ๆแบบนี้นะออกไป
เลิกหลอกทุกคนสักที ในเมื่อวันนั้นพระพี่นางจะฆ่าหม่อมฉัน
พี่
วันนี้หม่อมฉันจะฆ่าพี่นาง
ช่วยผมฉันด้วย
ด้วยมือของฉันเองไป
เธอพูดอะไรฉันไม่เข้าใจไม่
ไปไปเลย
ไปช่วยด้วยเจ้าพี่ ช่วยผมฉันด้วย อย่าทำฉัน
เดี๋ยว จะช่วยได้ไหมเนี่ย เอ้า
รีบมาเร็วๆเอามาแล้ว
เอา หกหมดแล้วอีดง
มึงมัวแต่ยิ้มอ่ะ
กูยิ้มอะไรกูยังไม่ยิ้มอะไรเลย
แล้วจะเอาไงแล้วเลือดไปเนี่ย
เอาแล้วครับ อาดำดง
อีดงไปอีดง
หนูอย่าจับเหล็กหน้าเวทีครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว หายไหมเนี่ย
โอ้ ให้เต้นแอลลั่นปัดให้ดู
คุยเสร็จยังมึงไอ้ดง ฮะ แล้วจะหายไหม
ไม่หาย
ไม่เนี่ยจะหายเมากันไหมเนี่ย
เนี่ยไม่หายแน่
พระพี่นางรัญญา
อรัญญา
ใช่พระพี่นางรัญญาจริงๆด้วย
อรัญญา
อุ๊ยไม่ต้องเลย
มาแล้วครับ
เฮ้ย เบล ทำไมถึงเป็นม้า
ฉันโดนสาป
เมื่อกี้เหรอ
ใช่ ฉันแย่มากเลยถ้าอยากให้ฉันหายต้องไปนำพานทอง
เป็นไง ที่ไหน
ซองยายกุ๋ย มันลดล่างฉันลาก่อนพบโมเลียน
จะหายใช่ไหมแล้วไปไหนอะ เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมอะ
เละ
ไม่ต้องขึ้นเลยนะมึงขึ้นข้างเลย
รองเท้าน้องเพชร อะไรนะ
เออมึงไปมึงกลับมาไม่เหลือแน่
น้องสาวเขาทราย
เขาก็คือ
เขาเมา และ
ไปไหนอะ
แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับลิเกเล่นดีไหมแม่
รู้จักเขาเหรอ
แม่มี200ไหมฮะ
โอ้โห
เฮ้ย
มาไกลแล้วขอค่าน้ำมันอีก
ไปแล้วเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน
อรัญญา
ก็อรัญญาสิเพคะ
จะเป็นม้าได้ยังไงอะ
เจ้าพี่ในใจร้ายใจดำ
ใช่
หม่อมฉันหายไปทั้งคนแทนที่จะออกตามหาเจ้าพี่ก็หนีมามีเมียใหม่แบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนล่ะ
พี่ไม่ได้หนีพี่มีความจำเป็น
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ไม่ได้เลย
ใช้ไม่ได้ใช่ไหม แบบนี้เหรอ
ดีอันเก่ายังไม่หายเลยหาใหม่แล้ว
เฮ้ย พูดอะไรอะ
หนูเล่าให้พี่บาสฟัง
เรื่องอะไรอะเขาเคลียร์อยู่เนี่ย
เรื่องชีวิตไม่เกี่ยวกับพี่เลย
ชีวิตใคร
ชีวิตหนูเองค่ะ
นี่
จำเอาไว้เลย
อรัญญา
บอกฉันจะไม่เชื่ออะไรเสด็จพี่อีกต่อไปแล้ว
<laughs>
ขำอะไร
ใช่พี่ขำหน้าอรัญญา
จำเอาไว้นะ
อรัญญาเดี๋ยว
เออ
เดือนนี้ทั้งเดือนอด
อ้าว
อรัญญา นี่เพิ่งต้นเดือนเอง
เอ้า
ไม่มีผล
เฮ้ยเขาออฟเป็นเดือนเลยนะ
ไม่มีผล
ไม่มีผลยังไง
เดี๋ยวส่งให้เลยไม่สบายกินยาด้วยนะเดี๋ยวพี่ไปบ้านยายก่อน
แล้วไปบ้านยายจริงไหม
ไม่รู้อ่ะ
เหรอ
พวกมึงนี่นะ พวกมึงนี่นะ
อะไร
สรรหา
เอ้า พี่เป็นไรดิ
มึงเงียบไปเลยนะ
ใครว่าอะไรพี่
ไม่ได้ว่าอะไร
เออ
มึงคุยเรื่องอะไรกันฮะ
หนูคุยเรื่องส่งแชท
มึงเงียบไปเลยนะ
ไม่สบายเดี๋ยวต้องกินยาด้วย
มึงกินยาซะเลย
ใช่เพราะว่าพี่ต้องไปบ้านยายก่อน
ไปหาป้ามึงเลย
อ้าวหนูไม่รู้ไง
เงียบเลยเฮ้ยดูด้วย
นี่เรื่องจริงนะที่กูพูดอ่ะ นี่ชัดจริงเลยชัดจริงมากไม่ใช้ตัวแสดงแทน เรื่องจริง
มึงจะหยุดไม่หยุดเนี่ยเฮ้ยมึงจะ ไปเลย
เดือดร้อน
เอออะไรอ่ะ พูดเรื่องจริงก็เคือง ดีว่ะ
มึงนี่ถูกชะตานะ
ไม่เป็นไรเบล
นาลีอุปถัมภ์นะเบลมึงเนี่ย
ได้ครับ ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ดูว่าระหว่าง
ขอบคุณครับ
อีดงกับไอเบลใครจะตายก่อนกัน
พี่เต๋า
เบลเป็นอะไรตายอ่ะ
สงสัยจะโดนแทง พี่
ไม่เป็นไรเบล
เวลาไลฟ์สดอย่าแพนกล้องมาตรงนี้นะ
ครับ
เวลารับรางวัลไม่ต้องมีใครไม่มีใครสนใจผมหรอกมึง
เดี๋ยวดีนะวันนี้เบลไม่เมื่อยแล้ว
ทำไมอ่ะ
อ่ะนอนชั้นล่าง
อ๋
ไม่ต้องเดินขึ้นบันได
อ ใช่เห็นแววแล้วเหรอ
เออ
เปิดนอนในรถ
ถามคืนนี้เขาจะให้กูกินร้อยให้เขาให้ทีเดียวเลยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เป็นห่วงสุขภาพเขาเดินบ่อย
ไม่เขาชอบมุกไหนเขาก็เดินมาให้มุกนั้น
แล้วทำไมยังไม่ไปอีกอ่ะ
เออ เรื่องของเขาน่ะ เรียบร้อยแต่ว่าเรื่องของเรา
เรื่องของเราอะไรดำดง
ใช่
ฮะแล้วไม่มีอะไรก็ตอนนี้เธอทำหน้าที่ของเธอเสร็จแล้วเธออยากจะได้อะไรทรัพย์สินเงินทองเดี๋ยวฉันจะเบิกในท้องพระคลังหลวง่ให้แล้วก็
ไม แต่งงาน
มาทางไหนก็เชิญกลับไปทางนั้นเลย
ไม่ไป <laughs> ไม่เอาตังค์ด้วย
จะแต่งงานกับใคร
จะแต่งงานกับเธอสัญญาเขียนเอาไว้แล้ว
ฮะ สัญญาอะไรไม่มีสัญญาอะไรไม่มีทั้งนั้นน่ะ
ไหนอ่ะ
ที่เขียนไว้อยู่ไหน
เขียนไว้แต่ไม่ได้เก็บไว้นี่หว่า
อ้าว
อ้าว
ไม่เอาผิดชอบเลย
สัญญาอะไร
เบล
สัญญาอะไร
สัญญาที่เขียนเอาไว้
ไม่มี
มึงเก็บไว้คนเดียวอ่ะ
อีตุ๊ด
ตุ๊ดพ่อมึงสิ ใจเย็นใจเย็นณรงค์ศักดิ์
ชื่อนะกล่อง
เฮ้ยเธอ แสดงว่า
ว่าอะไร
สัญญาหายไปแล้ว
หาย
หาย
พูด
สัญญาหายตายแน่แน่สัญญาหายตายแน่แน่สัญญาหายตายแน่แน่
ไม่ต้องดีใจกูหรอกมึง
อ้าว
<laughs> หยอกเล่น นี่ไงอ่านเลย เตงเตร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 ง เตรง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 
ขึ้นไปอีกลูกหนึ่ง
ไม่
มันไม่สูงเหรอ
อีกลูกหนึ่งทำเองไง
เตรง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  เตรง
ทำไมกูต้องมา
ขอขึ้นอีกคนอีกเสียงหนึ่ง
อุ้ย
อีกเสียงหนึ่ง
เออขออีกเสียงหนึ่ง
เสียง
ขอโทษที
คืนนึงนี่ตดกี่รอบเนี่ย
เสียง
มึงแสดงตดกี่รอบวะกูถามจริง
อะไรอ่ะ
ปะปะปะทิ้งทิ้งปะ ปะทิ้งทิ้ง ปะทิ้งทิ้ง
อันนี้บรรเลงอะไรอยู่เนี่ย
มึงทำอะไรเนี่ย
ปะทิ้งทิ้งกลมหอ
หอใคร
ทิ้งทิ้ง ปะทิ้งทิ้ง เสียง ตะโพย ปะเทงติงทิ้งปิงติงปะ
ทิ้งปิงด้วย
ทิ้งพิง เอาปากมาโดนไม้อีก เดี๋ยวไม้พัง
ห่วงปากห่วงปากน้อง
และปากแหลม
อ๋อปากกระจับ
คนหรือเหยี่ยว
ปาก ทรงซูนิโอ
พูดจาไม่ดีนะ หนูไปทำปากมา
อีกนิดนึงเติมอีกนิดนึงสวย
เอาอีกอะ อีก2 ซีซี
ไม่ต้องมากล่อมหออะไรทั้งนั้นแหละ มีสัญญาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มีสัญญาก็ต้องแต่ง ตกลงฉันรับเธอก็ได้แต่ว่าไม่ต้องกล่อมหอไม่ต้องจัดงานแต่งงานอะไรทั้งนั้น พอใจหรือเปล่า
พอใจมาก
ในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอ ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
พูดอะไร
ด้วยความสวยของเธอเนี่ยเห็นไหมทุกคนก็ต่างลำบากใจ กลัวว่าจะดูแลเธอได้ไม่ดีพอ
มันไม่มีใครอยู่แล้วคุณพี่
แต่เธอว่าไม่ต้องกลัว ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยหาให้ผัวเดี๋ยวช่วยหาให้
พูดจริงนะ
จะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกให้เสียเวลา
ไม่ได้ลอง หนูเลือกมานะเนี่ย
ลองคบหาดูใจให้เสียเวลา
อ๋อโอเค ได้
นะ
ไม่เอาไม่เอา
ยังไม่ได้ถาม
มึงรีบอ่ะ
เห็นมอง
อยากมีเหรอเมียเอาไหม
ไม่เอาไม่พร้อมไหมคะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่พร้อม
เมนมาไปคะ
เฮ้ยสีอะไรอ่ะ
มึงเสือกอะไรอีดง
มึงไม่ถูกกับกูเลยนะ
ไม่พร้อมใช่ไหม ใครคุณสอนราม
ใครไม่ได้เอาข้าวถวายเจ้าที่ป่ะน่ะ
เลย ไหนอ่ะ
ใครละเมินนะ
เดี๋ยวก่อนเจ้าภาพเขาลืมตั้งศาลพระภูมิหรือเปล่า
เครียด
เอ้าก็คุณสอนรามน่ะ เห็นเป็นอะไรไปได้
อะไรฮะป๋า อะไรครับ
เอาเมียไหมลูก
ไม่เอาหาป๋าป๋าหาไม่เอาหา
นี่ไงเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยนอนข้างล่างก็จะได้
โอ้
มีคนนอนเป็นเพื่อน
ไปยำหาป๋า สอนรามไปไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
นั่งมองพี่สองคนเขาอ้วกอยู่ ไปอ้วกมาครับ ครับ
ก็ไปเห็นเขาอีกนะ
เห็นตามันไวครับ
เห็นไหมเนี่ยเราเนี่ยชอบมองคนดูตลอดเลย
ไม่ใช่
ฮะ
แล้วไปอำเขาอีก
เออ
โอ้ย
มองเนี่ย
โอ้ย
และไม่มองคนเดียวมองสองคนเลย
พอแล้วป้าแบงค์อยากกลับบ้านครับ
ใช่ ชอบด้วย
ไปอย่าหยอก
เนี่ยเรานะฮะ
โอ้ย ทำงานไม่สนุกเลยคืนนี้
งั้นยกให้ในแฉะแล้วกัน
เอา
เห็นไหมนี่พี่คนนี้เนี่ย
พี่เองน้อง
ไปกับพี่เขา
เขามันมีธุรกิจ
ไม่ต้องห่วงว่าพี่คันพี่ทาคาราไมล์ก่อน
คบกับพี่เขานะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเชื่อ
ทำไมอ่ะ
เขาเพ้นเสื้อทั้งวันทั้งคืน ธุรกิจเขา
พี่หนูอดนอนไม่เก่งนะ
ฮะ
อยู่กับพี่เขานอนเช้า
ไม่เชื่อหรอกขอบตามึงดำ
นี่คอลเลกชันนี้เนี่ยคอลเลกชันนี้นะเป็นรูปยิ้ม
อย่า
เฮ้ยเหรอ
เดี๋ยวคอลเลกชันต่อไปนะ
ทำไมอ่ะ
รูปอะไร
ใต้ตาเริ่มคล้ำ
เฮ้ย
ใต้ตาที่วาดอะไร
ใช่ใต้ตา
เขียนให้กูใหม่ได้เปล่า
นะ
เป็นไร
เขียนให้กูตวง
เอาอะไรอ่ะ
เสื้อร้องไห้อะ
มึงใส่วันนี้วันเดียวอ่ะ
น่าจะนอนข้างล่าง
เธอจะเสียใจมากเลยนะ
ไปเถอะ
ไปแล้ว
ไม่เสียใจทั้งนั้นแหละรูปร่างอย่างนี้จะไม่เสียใจหรอก
เสียใจ เสียใจ
หาได้ดีกว่านี้
ไม่เสียใจ
ไปเถอะ
เสียใจมาก
ไปซะไป
ไม่ไป
ไปไหนก็ไป
ก็ไม่ไปอ่ะ
ไปออกจากคณะไป
ช่างไม่ไปไม่ไปแล้วแต่
ไล่ก็ไม่ออกด้วย
ไป
ไม่ไป
นายแชร์ฝากด้วยนะ
ฮะ
ขอให้โชคดี
คุณพี่ไปยังอ่ะ
นะ
ไปยัง
ไปไหน
พี่โชคดีมากเลย
มึงจะไปไม่ไปละ
ที่ได้หนูอ่ะ
เออ
โหล หนูอยากพูดใหม่อ่ะ
มึงจะไปหรือว่ามึงจะเอาตรงนี้
ใช่
ไม่หมายถึงมึงจะแต่งงานกันตรงนี้
เอาอะไรเนี่ยห้อยตังค์ไว้แล้ว
ได้ได้ได้
เลยไหม
ไปแต่งที่อื่นนู่น แอลลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดพอแล้ว40เอาแค่นี้พอ อันนี้40
โอ้โห
แค่นี้
แล้วมาแค่นี้ด้วยครึ่งฮุก
เอาก็ข้างละ20
เบล เบล
อะไร
แกวโทรมา
ฮะ
แล้วเนี่ยวิดีโอคอล
โทรมา
เออคุยกับมันก่อน
เมียกูอะ โหล กูเล่นลิเก กูให้รางวัลกูก็ต้องคุยกับเขาอะ ไม่มีอะไรทำเหรอ ไม่มีอะไรทำไม่มีทำอะไรไม่มีอะไรทำเลยสัตว์ ไป เดือดร้อนเลยมึงเนี่ย
ในแฉะเป็นไงบ้างนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย
เนื้อคู่
เป็นลางแล้ว
เฮ้ยขอได้ชะ เชิญมางานแต่งหน่อยพระเจ้าค่ะ ดำดงตอนนี้ได้กลายเป็นหญิงสาวสวย
คุณสอนราม
ใคร
รู้จักผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่เคยเห็นเลยใครเนี่ย
เป็นหญิงสาวสวยหมวยตาสละอิซะด้วย
ใครวะ
ดำดงไปไหนอะ คนนี้เป็นดำดงที่จะต้องแต่งงานกับหม่อมฉันพระองค์ท่าน
เดี๋ยวก่อน
เชิญเสด็จไปเจริญพระพุทธมนต์
เดี๋ยว มาคุยกันก่อน
ไม่ใช่พระสงฆ์
จะเชิญไปไหน
รางวัลหน้าเวทีด้วยครับ
อะไรรางวัล
จะแต่งงานกับใคร
รางวัล
จะแต่งงานกับดำดง
อ๋อ ระวังระวัง
ขอบคุณนะคะ
หัวหน้า พี่ก็ขอแอลลั่นปัดเปล่า
มือไม่ต้องรับรางวัลเฉยๆ
อะไร
ค่ะขอบคุณแม่นาพี่หนู
ซิ
มึงจะไปห่วงอะไรนักหนาเนี่ย
นะคะพี่เปิ้ลนะคะ
เอาไม่ห่วงได้ไง
ขอบคุณ
ขอบคุณแม่
ล่ะแฟน
นะครับ
พรนะครับ
แฟนเหรอแฟนเหรอ
ขอบคุณ
คนนี้แฝ
ของพี่เปิ้ลนะคะ
ง
คุณน่ารักน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
และจะไม่มองใครอีกเลย
ของพี่จอยนะคะขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้รับรางวัลมองอะไร
อะไร
มองอะไร
ครับ
เอ้า
เจคนสวย
พี่กูมีเมียแล้วพี่เขาเดินมาให้รางวัลกูไม่เคยมองหน้าเลย
ไม่มองหน้า
เออ
อ๋อหลับตาตลอด
ขอบคุณแม่นาพี่หนูนะ
เออ
แม่พรนะคะ
มึงไม่พูดอ่ะมึงไม่มองหน้ามึงก็รักครอบครัวใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
กระโปรงจะเปื้อน
ขอบคุณพี่เปิ้
อ๋อของแม่กุ๊ก
นะคะ
ลนะครับ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ฮะ
กระโปรงเปื้อนค่ะ
ขอบคุณพี่เชฟพิสุนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณพี่จอยนะครับ
อ๋อของมี
ขอบคุณครับ
พี่จอยไม่เห็นจอยมาทางนี้มั่ง
ขอบคุณคุณมีนะคะ
เอาสรุปแล้วกูแต่งกับใครเนี่ย
คนตัวเล็ก
ไม่ต้องแต่งกัน คืนนี้ <laughs> มึงเครียดทำไม
มาคุยกันก่อนนะแฉะ
ทำไม
เมียมันต้องอยู่ใต้ตีนมึง
โธ่ทุกวันเนี่ยจะคุยกับกูต้องคานมาเมียกูอะ
<laughs> มันกลัวมึง
มันอยู่กูอยู่ใต้เตียง เนี่ยลวนมึงเห็นปะ
ตัวจริงเอ๊ะ
นายแฉะเดี๋ยว
บอกท่าน เดี๋ยวบอกฉัน
แล้วดำดงล่ะที่เราให้ไปหน้าลายๆอ่ะไม่แต่งงานกับคนนั้นเหรอ
ไม่
และผู้หญิงคนนี้ไปหาที่ไหนมาเนี่ย
ก็คนนี้นั่นแหละคือดำดงคือว่าตอนที่ฝนตก
จะเป็นไปได้ยังไง
ตรงนั้นฟ้าผ่า7 ครั้งลงมาที่เก่าลงมาที่ดำดง
ฟ้าผ่ามาที่ดำดง
7 ครั้ง
ก็เลยสวยแบบนี้เลย
ใช่งง
จริงอะ ฟ้าผ่าเปี้ยงสวยเลย ไปผ่าตรงไหนพากูไปโดนผ่ามึงสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เมียผ่าคืนนี้
เออ ได้ผ่าแน่
ผ่า
เอาไม่เถียงแล้วล่ะ
ใจเย็นๆได้แน่ได้ผ่าแน่
ไม่ใจเย็นๆนะต้องไปบอกมัน
ถ้าหากว่าเป็นดำดงจริงๆ
เป็นดำดงจริงพระเจ้าค่ะ
เรา ขอคืนก็แล้วกัน
มาขอคืนได้ไงแล้วพระเจ้าข้าพระองค์ท่านให้ยกหม่อมฉันแล้วก็ต้องเป็นสิทธิ์ของกระหม่อมฉันที่จะให้คืนไหม
ก็ขอ ไม่เราขอคืน
ไม่แล้วจะมาขอคืนอะไรง่ายๆ
เพราะว่า เราเป็นคนยกให้ในแฉะแต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนใจแล้ว
นี่ไงพอเขาเปลี่ยนรูปลักษณ์ก็ไม่เห็นคุณค่าเขา
เราขอดำดง คืนมาเป็นกันในกรรมสิทธิ์ของเรา
ไม่ และ ไม่มันเป็นกรรมสิทธิ์ไม่ได้เพราะว่ากระหม่อมฉันเนี่ยเป็น
เพราะอะไรทำไมถึงให้ไม่ได้
หม่อมฉันถือหม่อมฉันรักเขาไง
จะไปนับได้ยังไงตอนแรกยังไม่อยากจะนับไว้เลย
ถ้าเกิดไม่รักจะแต่งงาน รู้ได้ไงว่าไม่ได้รับหม่อมฉันก็ไปไม่ง่ายๆเมื่อกี้เนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้ เราขอคืน
ไม่ให้
จะให้ไม่ให้
เพราะว่าไม่ให้ไง
ไม่ให้ใช่ไหม
ไม่ให้เพราะว่า
ไม่ให้ก็ออกจากคณะไปเลย
นี่ไล่มันไปเลยปากไม่ดีน่าตุตีน ออกไปเลย
เครื่องอะไรมึงเครื่องอะไรกูเนี่ย
ออกไปเลยมึงออกไปเลยน่าไล่ไปเลย
ไปเลย
มีแต่คนไม่รัก
ไป
อยู่ไม่ได้
ไม่ให้ใช่ไหมล่ะ
แค่ผู้หญิงคนเดียวใช่ไหม
ก็ใช่ไง
เฮ้ยอย่างนั้นอยู่ไม่ได้ ถึงกับต้องออกกันเลยทีเดียว
มึงจะไปจริงเหรอ
ใครอยู่คณะกูมาทางนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวกูไปสมัครกับพวกมึงก็ได้
เหงาเด็
โอเคเพื่อนเดี๋ยว กูไม่อยู่กูอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
มึงจะออกจริงเหรอ
ไม่กูอยู่ไม่ได้กูให้เขาแล้ว กูอยู่ไม่ได้
เอ้า มึงยกให้เขาไปแล้ว
เออ
โอ้เศร้าไหมล่ะ
เสียใจเลยเศร้าเลย
เศร้าสิคะคุณน้าค่ะ
เศร้า
ไม่เป็นไรหรอกคนที่เศร้ากว่ามึงมีเยอะ มีคนเศร้ามึงตั้งเยอะ
เศร้า นี่กะว่าจะไม่มองใครอีกแล้ว
ดีแล้วอย่าไปมองเลยเดี๋ยวเพื่อนเขาก็อำจนมีเรื่องกันจนได้ มึงเชื่อกูกูรู้มึงเศร้า ความเศร้าของมึงอะ ไม่เท่ากูหรอกไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรร้องเพลงสั่งลาเขาไป
เปลวไฟ
เปลวไฟ
เปรียบเสมือนเปลวไฟสุมซวง
เปลวไฟที่ปลายเทียน
เปลวไฟที่ปลายเทียน
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้แพ้รักครับมาในผลงานเพลงเปลวไฟที่ปลายเทียน
ดนตรีดนตรี เชิญรับประทานทางหู
ฟังทางหู
รับฟัง
โอ้เศร้าแล้วนะ
เสียงรถด่วนขบวนสุด
อันนั้นมันผ่องสี ไป จัดการเลย